ซิม ซิม สิ่งของสัมภาระ โซโคลิต โซโคลิต ช็อกโกแลต ซิม ซิม น้ำลาย ฮางกงกวน ฮางกงกวน ตั๋วเครื่องบิน คาดือ คาดือ บัตร การ์ด ฮันชิก ฮันชิก อาหารเกาหลี ชิปอานิน ชิปอานิน งานบ้าน โซแดจัง โซแดจัง บัตรเชิญ ซอบังจอน ซอบังจอน ใบสั่งยา ชินทงเจ ชินทงเจ ยาแก้ปวด ฮันบังชินละโย การตรวจรักษาโรค คนมูล คนมูล น้ำมูก คี คี ความสูง ซูซอก ซูซอก วันไหว้พระจันทร์ ซูเจ ซูเจ เทศกาล ชวีมี ชวีมี งานอดิเรก คอนซอถือ คอนซอถือ คอนเสิร์ต แทควันโด แทควันโด เทควันโด เทเนซือ เทเนซือ เทนนิส คัมโพดีอา คัมโพดีอา กัมพูชา พึนลีพิน พึนลีพิน ฟิลิปปินส์ แทกุก แทกุก ไทย ฮันมอนี ฮันมอนี ย่า ยาย อาราบจี อาราบจี ปู่ ตา ฮักแซง ฮักแซง นักเรียน ฮันกุกอ ฮันกุกอ ภาษาเกาหลี อันกึนนัน อันกึนนัน วันอักษรเกาหลี พังบอบ พังบอบ วิธี ซาโก ซาโก อุบัติเหตุ แท็กแบ แท็กแบ บริการส่งถึงบ้าน